You have slain an enemy. Shut down. Double kill. Mega kill. Shut down. Double attack. Monster kill. Double kill. Initiate retreat. Shut down.
แล้วครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Mobile Legends ทุกท่านเลยนะครับผมใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ฝากกดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ The Wolf eSports ของเราด้วยนะครับวันนี้ครับผมเรามาอยู่กับฮีโร่วายไลท์ครับผมนะเป็น skin ใหม่ของอัมฟ้านั่นเองครับในราคาที่แบบว่าโคตรจะแพงหูฉีกเลยก็ว่าได้นะครับผมนะ skin แรง skin แพงไม่แรงได้ยังไงนะครับผมคำนี้ก็ยังใช้ได้กับคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับเพื่อนๆ skin นะครับผมถ้าใครอยากได้ skin เหล่าเนี่ยวายไลท์เนี่ยนะครับผมจะมีทั้งหมด 5 ตัวนะครับผมแต่ว่าเดือนหน้าจะเป็นเซเลน่านะครับผมที่เข้ามานะเพื่อนๆแล้วก็สำหรับคนไหนที่มีเงินนะครับผมก็สามารถเติมได้นะสำหรับคนไหนที่ไม่ค่อยมีเงินนะครับผมคิดว่าอย่าเติมเลยดีกว่าครับผมเพราะว่ามันก็ใช้เพชรจำนวนประมาณมหาศาลพอสมควรเลยนะครับผมประมาณ 8,000 เพชรนะครับเพื่อนๆขั้นต่ำเนี่ยคือถ้าเกิดดวงดีๆหน่อยก็อาจจะโดน 8,000 เพชรนะฮะแต่ถ้าดวงซวยหน่อยมันจะไปสู่ที่ประมาณ 10,500 เพชรนะครับผมโดยประมาณนะครับเพื่อนๆใครที่อยากจะเติมคิดดูให้ดีๆก่อนแล้วนะครับผมเงินเดือนทั้งเดือนกันเลยก็ว่าได้นะครับผมนะโอเคครับผมแล้วไทเกียวดูเหมือนจะมาป่วนครับแหม ก็บอกอยู่ว่าช่วงนี้ผมเข้มนะเพื่อนมึงเกือบตายไปครับผมสำหรับไทเกียวครับแล้วดูเหมือนคาริต้ายังตามมาอยู่ครับขอเอา buff ก่อนแล้วกันนะครับผมคืออัมฟ้าเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยอัมฟ้าเล่นกลางได้ไหมผมบอกเลยนะครับว่า ปัจจุบันนี้ patch นี้นะครับผมอัมฟ้าสามารถยืนกลางได้นะครับรับรองได้เลยว่าโหดจำหนับแน่นอนนะครับผมสำหรับอัมฟ้ายืนกลางนะครับสำหรับถ้ายืนใน offlane เนี่ยผมดูเหมือนว่าบางตัวเนี่ยเราอาจจะโดนฮีโร่ดักทางนะเพื่อนๆพอเราโดนฮีโร่ดักทางเนี่ย ก็สู้ยากนะครับเพราะว่าช่วงเนี่ยเขาไม่ได้แบน Xbox นะครับเพื่อนๆพอเขาไม่ได้แบน Xbox เนี่ยเวลาแบบว่าเรายืน offlane กับ Xbox เนี่ยเราจะเสียเปรียบมากมายนะครับเพราะเกิดเจอ Xbox ที่เขา step ดีๆหน่อยนะครับไทเกียวนี้ไม่เข็ดครับผมตายตัวแรกมึงไม่เข็ดใช่ไหมครับแล้วดูครับมันห้าวเหลือเกินครับกด snipe มาได้ครับแล้วตายไปเดี๋ยวมึงดูครับเจ็บเหลือเกินนะสำหรับไทเกียวครับตัวที่2แล้วมึง ไอ้จอนยังไงดีเพื่อน stun สวยอุ้ยวางค้อนสวยครับและเรียบร้อยไปคาติต้าที่ได้ kill ไปครับ ห้าวเหลือเกินครับผมสำหรับไทเกียวครับ วิ่งกันเข้ามาแบบว่าลึกเหลือเกินนะครับผมเหมือนหิวโหยมาจากไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> โหมดเขาเรียกว่าอะไรนะคือมาอยู่ในย้อนยุคอะเพื่อนๆคือมันอยู่ใน rank Epic อะมันก็แบบเล่นแบบชิลๆหน่อยครับบางคนก็ถือว่าเล่นได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้คนเขาก็ขึ้นตำนานไปกันหมดแล้วนะครับส่วนเราก็ยังอยู่แค่ Epic เท่านั้นนะฮะ <laughs> เลยเล่นแบบชิลๆได้นะครับเพื่อนๆ ไม่ค่อยเจอโหดเท่าไหร่นะอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะตอนแรกคิดว่าเฮ้ยแม่งเปิดเกมมา season แรกมันจะเจอโหด ส่วนใหญ่คนโหดมันลง5ไงเพื่อนๆ <laughs> อันนี้ผมพูดจริงๆนะส่วนใหญ่คนโหดมันลง5กันครับมันไม่ค่อยมาลงโซโล่คนลงคนเดียวหรอกส่วนใหญ่ก็จะจับทีก็คือ3กับ5นะครับผมนะลง2ไม่ค่อยได้เห็นนะเพราะว่ามันยากครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบเพิ่ง re-rank นะครับผมมันก็อาจจะมีคนที่เขาเล่นไม่ได้เก่งด้วยนะครับผมนะก็ลง3กับลง5น่าจะปลอดภัยที่สุดครับแล้วห้าวเหลือเกินแล้วขอเต่าแล้วกันสวยอ่ะแล้วได้เต่าครับไทเกียวว่าไงเพื่อนแล้วดูครับไทเกียวโดนเราเข้าไปจัดตายและเรียบร้อยครับผมแต่ทีมเขาเข้ามาเสริมครับแต่ทีมเราก็ยังอยู่เหมือนกันครับคาริต้าระเบิด ulti ไปดอกเดียวตายหมดดงครับเหลือแค่ตัวเดียวและเรียบร้อยครับ เป็นคาริต้าครับผมเก็บไป3 kill แล้วดูเลือดเราครับผมฉิวเฉียดเส้นผ่าไฟแดงเลยก็ว่าได้นะครับผมเลือดน้อยเหลือเกินครับเหลืออยู่ประมาณแค่100กว่าครับโดนสกิดหรือโดนตดใส่ก็ตายแล้วนะฮะสำหรับอัมซ่า แต่ก็ยังรอดกลับมาได้ครับไม่รู้ว่าใส่พระอะไรนะฮะ <laughs> แหมช่วงนี้ห้อยพระดีนะครับผมรอดจังหวะแบบสุ่มเสี่ยงบ่อยมากๆนะครับ ขอฟาร์มกันไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับผมนะไม่ซีเรียสเท่าไหร่ครับ kill แรกเรายังไม่มาเลยนะครับเพื่อนๆได้แต่ assist นะฮะ assist เราไป4แล้วนะครับถือว่าไปไกลมากๆเลยนะครับผมสำหรับตำแหน่ง hyper นะครับปกติแล้ว hyper เนี่ยควรที่จะได้ kill มากที่สุดในช่วงต้นเกมนะครับเพื่อที่เราจะได้มีประสิทธิภาพในการออกครับแล้วดูเหมือนเลือดน้อยๆทางนั้นครับแบบนี้ ulti ยัดเข้าไป1 kill มาแล้วครับผมสะบัด1-2และเรียบร้อยเก็บไป2 kill ครับ แต่ว่าอีก1ตัวมันน่าจะหนีออกไปได้ครับคากุระห้าวเหลือเกินครับ เลือดมีเท่านั้นยังห้าวครับชุดเดียวตายนะผมบอกไว้ก่อนนะครับโดน2-1แล้วเข้าไปนี่ผมบอกเลยว่าตายแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมึงรู้จักครับผมอัมซ่าสายโหดเป็นยังไงครับผม skin แพงไม่แรงได้ยังไงนะครับเพื่อนๆคำนี้สามารถที่จะยังเอาไปใช้ได้อยู่นะฮะ skin แพงเราจะมีแรงฮึกเหิมนะครับอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับและหลายคนเนี่ยเวลาเล่น skin แพงๆเนี่ยมันจะมีความฮึกเหิมเว้ยเพราะว่าถ้าเราเล่นไก่เนี่ยคนมันจะด่ากันเว้ย <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะฮะอย่างเช่นคุณเอาไปเป็น skin legend เข้าไปเนี่ยโอ้โหถ้าคุณเล่นไก่นะคนด่ากันแบบโคตร ตุ้มเป๊ะนะครับผม skin ของเหล่าฮีโร่เนี่ยนะครับผมที่ว่าวายวงไวละอ้าวสวยครับแบบนี้ขอละกันนะครับ1 kill อู้เป็นคาริต้าระเบิดน้ำได้ก่อน ulti ยัดเข้าไปครับก็มาเลยครับผมไทเกียวจะรวบทำไมเพื่อนแล้วดูมันถ่ายมาแล้วครับจังหวะนี้ยังไงต่อดีครับสะบัด skill 2และ1เข้าไปครับแล้วไทเกียวเรียบร้อยครับผมเป็นคาริต้าได้ kill ครับแล้วคากุระว่าไงเพื่อนแล้วสะบัด skill ไปไม่ถึงครับโอ้รอดแบบบุดหวิดอีกแล้วครับสำหรับคากุระ มันจะตายหลายช็อตแล้วนะครับผมแต่ว่ามันมี skill ดีดตัวออกไปไงเพราะว่า skill 2เนี่ย ไม่ว่ามันจะโดนสถานะอะไรนะครับผมมันก็จะสามารถหลุดพ้นตรงจุดนั้นได้นะครับเลยทำให้คากุระเนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับผมในการที่จะสะบัดหลุดออกไปได้สูงครับไม่สนใจแล้วกันนะครับขอเต่าตัวแรกก่อนแล้วกันนะ ไอ้เต่าตัวที่2นี่เต่าตัวแรกเราได้ไปแล้วนะครับได้แบบงงๆนะฮะเราวาง skill 1เข้าไปไงเพื่อนๆ <laughs> แล้วเราก็ได้เฉยเลยฮะได้แบบงงๆนะเพื่อนๆตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ครับแต่สุดท้ายได้เฉยครับ ฟาร์มกันไปก่อนครับฟาร์มไปเรื่อยๆครับสกอร์เราตอนนี้อยู่ที่ 2-0 นะฮะ สกอร์ assist อยู่ที่ 6 ครับ MVP มันจะหนีเราไปไหนวะนะครับผมนะถามว่า skin สวยไหมครับผมเท่าเทียบกับราคา Legend เลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีคนดวงดีหรอกนะฮะ ต่ำๆแล้วก็มีหมื่นขึ้นนะหมื่นเพชรขึ้นนะอันนี้ผมพูดตรงๆนะมีน้อยมากครับผมที่มันจะได้ประมาณ 8,000 นะฮะ 8,000 ถึง 10,000เนี่ยมันแบบว่า คือราคามันเท่าเทียบกับ Legend เลยนะครับเพื่อน skin นี้ก็เหมือน Legend ครับแล้วมาทำไม ulti งัดไปดีหนึ่งดอกแล้วดูครับจะตายเอาผมหลับไทเกียวครับโดนชุดเดียวแล้วเรียบร้อยครับโอ้เป็นบาร์มอนที่ยังได้ skill อยู่ฮะ คือมันได้ skill จังหวะสุดท้ายพอดีนะครับแต่ skill เรามันระเบิดไม่ทันนะครับผม โอ้ไม่ได้ kill อีกแล้วครับทำไมผมโดนล้าตลอดเลยวันนี้ไม่ใช่ว่าโดนล้าดิเพื่อนจังหวะสุดท้ายผมมันไม่ได้ไง ประเด็นคือมันไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องรอโอ้โหแล้วดูครับทิ้งเลนเลยครับผมสำหรับบาร์มอน เดี๋ยวจะด่าแม่งหน่อยนะไอ้บาร์มอนเนี่ยโคตรเกลียดเลยนะครับเวลาเล่นแล้วทิ้งเลนเนี่ยเอาจริงๆนะคือกู hyper นะครับผมนะต้องมายืน offlane แทนเอาจริงๆ โอ้ดูฮะไม่มาเลยครับผมสำหรับบาร์มอน มาดีครับผมว่าไงดีโอ้โหเกือบตายครับผมชุดเดียวร่วงบอกเลยว่าชุดเดียวเกือบอำลาโลกครับผมสำหรับกวินนีเวีย แรงมากนะครับผมสำหรับอัลฟาเนี่ยถ้าเกิด combo โดนชุดหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยว่ามีสิทธิ์ตายแน่นอนครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่ดูดเลือดแรงมากๆนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้อย่าไปทะลึ่งนะครับผมบอกเลยว่า ulti ก็ cooldown โคตรจะเร็วเลยนะครับเพราะว่าเขาได้มี การปรับมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วนะครับสำหรับอัลฟานะครับผมถ้าเกิดใครรู้เนี่ยจะรู้อยู่แล้วนะว่าอัลฟาเนี่ยมันโดน buff ขึ้นมาตั้งนานแล้วนะครับผมมันทำให้ skill อัลฟาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นและยัดไปก่อนหนึ่งดอกไม่เจอครับเขาเรียกว่างานสุ่มครับเพื่อโดนนะ <laughs> มันก็ต้องสุ่มแบบนี้แหละเพื่อนๆเพราะเราไม่รู้ไงว่ามันจะแอบอยู่ข้างป่าหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราโดน stun เข้าไปเนี่ยเราอาจจะจบเกมได้นะครับเพื่อนๆอาจจะไปคุยกับรากมะม่วงได้เลยนะ แล้วดูครับผมบาร์มอนก็ไม่ลงมาตำแหน่งเดิมนะครับเพื่อนๆ ผมยืนจนผมแบบว่าจะเป็น offlane ไปแล้วแล้วดูเหมือนจะมาตัด buff ผมด้วยโอ้โหนิสัยเสียมากเลยว่ะไอ้นี่มันต้องโดนด่านะครับตัวโอ้โหดูครับมันพยายามจะตัด buff ผมนะเว้ยทำไปเล่นไปถ้าเกิดผม skill ไม่ทันหรือ snipe ไม่ทันนี่ผมโดนแย่ง buff แดงแน่นอนครับแล้วดูมันจะมาตัด buff ฟ้าอีกครับโอ้โหเดี๋ยวกูด่าแล้วแบบนี้ ขอได้ครับได้ครับ โอเคเดี๋ยวเราด่ามันก่อนครับผมนะด่ามันก่อนด่ามันก่อนด่ามันก่อน หมันหน้าจริงๆเลยครับผมด่ามันก่อนโอ้โหแล้วมันก็ด่าไม่ได้มันเป็นรูปจุดๆๆว่ะเพื่อน ด่ามันไอ้ไก่ครับไอ้บาร์มอนไก่ครับผมนะเดี๋ยวเราจะพิมพ์ก่อนนะครับเรามีแปลนะครับหลายๆคนถามว่าพี่ใช้ แป้นพิมพ์แปลจากไหนครับผมจริงๆแล้วโทรศัพท์ผมมันมีการแปลแบบนี้อยู่แล้วนะครับคือทาง โทรศัพท์เนี่ยนะครับผมเขาดาวน์โหลดมาให้ตอนผมซื้อโทรศัพท์นะครับเพื่อนๆผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาดาวน์โหลดแอปแบบไหนมาให้ผมนะผมก็งงๆเหมือนกันมีคนเข้ามาถามผมเยอะมากนะครับผมแล้วดูครับผมทีมเรามีประเด็นกันอีกแล้วเขาขอติยัดเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับผมโอเคไอตัวใหม่เหรอไอตัวเนี้ยคนแคร์ทั้ง8ครับผมแล้วมาทำไมไทเกียวครับแล้วร่วมมาแบบนี้ขอพระบัตรเราหูแต่ชิบหายแล้วผมก็วิ่งกระโดดเข้ามาแต่ว่าเลือดเราไม่ลดเลยครับ มากวินบอกว่าอะไรวะเนี่ยทำไมเลือดไม่ลดเลยครับของเราอัลฟาคือเรามีเกาะของเต่าครับเลยทำให้เรามีประสิทธิภาพมากขึ้นเราวิ่งมาทำไปความติยกเข้าไปงัดหนึ่งทีแล้วสะบัด1-2และเรียบร้อย1 kill ครับผมว่าไงดีครับผมเราคากุระสะบัดไปหนึ่งทีครับโอ้โห เขาเรียกว่าหน้าขมำครับ score kill เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะครับผมตอนนี้เป็น5 kill แล้วครับผม assist ไป8ครับ ก็อย่างที่ผมพูดครับผม skin แพงไม่แรงได้ยังไงนะครับผมกวินนีเวียว่าไงเอาแม่งเลยโอ้โหงัดเขาเรียกว่างานว่าวก็มานะครับผมนะว่าวบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินครับแล้วดูเหมือนมันจะ wind walk กันมาครับกวินกับไทเกียวครับตอนนี้จอห์นสันกำลังขับรถไปแล้วครับจะชนเลนกลางเลยหรือเปล่าครับแล้วดูครับเข้าไปขนาดนั้นครับแต่เราขอเอา buff ก่อนแล้วกันนะตั้งแต่ผมด่ามันไปบาร์หมอนมันไม่วิ่งมาเลยมาแบบแย่งวงแย่ง buff เลยนะครับผมนะไม่แน่มันอาจจะงอนนะ <laughs> มันงอนแล้วมันก็ยืน off lane ของมันไปนะครับเพื่อนไม่เป็นไรครับ สำหรับเราเราคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าดีแล้วนะครับผมที่มันไม่มาตัด buff เรานะครับเพราะว่าเราใช้ mana เยอะนะสำหรับคนที่เล่นอัมฟ้าจะรู้ดีนะครับอัมฟ้าใช้ mana เยอะมากครับแล้วดูเหมือนมันจะมองเห็นเราครับเราของงัดไปหนึ่งดอกแล้วก็มาดิครับ1-2แล้วเรียบร้อยครับอุ้ยโดนเกนเจอร์ยิงครับเกนเจอร์มาทำไมเพื่อนมาทำไมสะบัดไปหนึ่งทีแล้วดูครับเกนเจอร์จะตายแทนครับโอ้โหต้องถอยก่อนแล้ว ulti เราตอนนี้มาแล้วด้วยครับ ไวเหลือเกินครับผมสำหรับ ulti เราครับปั๊บปั๊บมาครับผมนี่คือข้อดีของอัมฟ้านะครับผมดูดเลือดแรงแล้วยัง ulti มาเร็วอีกด้วยครับเหมือนจะโยกมาเอาเลนกลางครับของงัดหน้าไปหนึ่งทีก่อนไทเกียวว่าไงเพื่อนแล้ว1-2เข้าไปแล้วโดนไถกลับมาแบบนี้ยังไงดีลองปัด skill แล้วยังไงดีคากูระแล้วคากูระจะตายครับผม skill 2บังลมโอ้โหบังลมโดนครับเขาเรียกว่างานสะท้อนก็มาแล้วจองสันขับรถเข้าไปชนจังหวะนี้สวยครับและเรียบร้อยครับได้อีกหนึ่ง kill ครับดู ulti เรา cooldown เร็วมากครับและไอตัวคนแค้ทั้ง8ครับมาทำไมครับเพื่อนๆถือขวานมาแล้วก็วิ่งโซยหนีออกไปครับแล้วไทเกียววางสวยครับ stun แต่ว่ามันมี sprint ดีดออกไปแล้วต้อง ulti ยกขึ้นมาแล้วตาม 1-2 เข้าไปแล้วดูครับเลือดหายบูบวาบเลยครับผมอีกทีเดียวเท่านั้นไม่ตายครับเราตามเข้าไปไม่ได้ครับ คือแบบถ้าตามเข้าไปมากกว่านี้เราอาจจะโดนป้อมยิงตายเองได้นะครับผมแต่มันอาจจะไม่ได้ฆ่าผมหรอกนะแต่ผมอาจจะตายเพราะป้อมแทนครับกวินีเวียไทเกียวอยู่ตรงนี้ครับโอ้โหโหดศาสตร์เลยนะครับผมแล้ว skin แม่งแบบว่าโคตรเท่เลยนะครับสำหรับเรื่องเอฟเฟกต์นะครับไม่ต้องพูดถึงครับราคาเกือบหมื่นเพชรขนาดนี้ครับผมเอฟเฟกต์ไม่อลังการนี่บอกเลยว่าฟ้องร้องแน่นอนนะฮะ <laughs> หลายบาทนะครับประมาณ 3-4,000 บาทได้เลยนะครับผมสำหรับการเติมเอา1 skin นะครับผมนะเงินเดือนครึ่งเดือนของเพื่อนๆเลยนะครับผมถ้าใครจะเติมก็ดูดีๆครับผมแล้วมาทำไมคนแคสทั้ง7แล้วสู้ผมไหวเหรอครับผมก็มาดิครับอีกทีเดียวและเรียบร้อยครับผมไปแล้วดูครับวิ่งเร็วด้วยครับแล้วมีขวานสงครามครับมันก็จะเพิ่ม speed ในการวิ่งครับแล้วดูครับไทเกียวโดนเราเจ็บเหลือเกินครับไม่น่ารอดแล้วสำหรับไทเกียวแต่ว่าได้ kill หรือเปล่าจังหวะนี้เอาเคยังได้ kill อยู่ครับเปิดหลอดต่อเลยครับผมโอ้โหจัดแล้วครับตอนนี้อัมฟ้า ไม่ต้องพูดถึงว่าโหดไม่โหดนะครับให้เพื่อนๆดูตั้งแต่ต้นเกมยันตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้เห็นความโหดของอัมซ่านะครับผมในการยืนเป็น hyper ครับ item เรามาไวแน่นอนครับสำหรับการยืนเป็น hyper นะครับไม่ต้องห่วงครับ ป้อมที่2น่าจะเป็นของเราเรียบร้อยโอ้โหแล้วก็วินกระโดดมาแล้วดูครับ ulti ผมแทบไม่เข้าเลยครับผมขอซุยหน้าแม่งเข้าไป1ดอกครับ2-1เข้าไปแล้วจะตายโอ้โหแต่เราตายก่อนครับบักโง่เอ้ย <laughs> ไปกันต่อเลยครับผมนะสถานการณ์ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ป้อมบาแหลกป้อมที่3ของเขานะครับเพื่อนๆคือแบบมันน่าจะได้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ผ่านไป12กว่านาทีแล้วนะครับผมสำหรับเกมตอนเนี้ยคือเกมเรานำมากๆนะครับผมนำไม่รู้จะนำยังไงแล้วนะครับไม่รีบจบเดี๋ยวอาจจะโดนสวนกลับมาแพ้ได้อย่าทำเป็นเล่นไปนะครับผม ไทเกียวถ้ามันรวบสวยๆเนี่ยทีมเขาสามารถทำ damage ได้นี่ผมบอกเลยว่าจบเห่แน่นอนนะครับ คอร์ดเราก็ไม่ยอมรีบจบอ่ะคือทีมเรามันไม่ยอมรีบจบนะถ้ามันจะตีป้อมตีอะไรมันก็สามารถที่ตีได้นะครับแต่มันเลือกที่จะแบบถอยออกมาฟาร์มมากกว่านะครับมันเลยทำให้เกมมันดึงๆหน่อยนะครับในช่วงนี้ครับแล้วแต่ว่าจอห์นสันก็ถือว่าเล่นดีอยู่ครับผมพยายามจะเข้าไปบวกตลอดเวลาครับ แล้วดูครับผมคาติต้าเข้าไปฆ่าเกนเจอร์ได้ว่าไงดีเพื่อนกับวินนีเวียแล้วมาทำไมเพื่อนก็มาดิครับก็มาดิครับผมก็มาดิครับมันสู้เราไม่ได้แล้วนะครับสำหรับกับวินนีเวียครับ step ต้องมาแล้วเพื่อน2-1เข้าไปแล้ว ulti ulti ไม่ทันมาดิ ulti งัดเรียบร้อยดูครับโอ้โหกระโดดมาโดนงัดสวนครับ <laughs> โหดจุงเบยครับมันโหดจุงเบยฮะ โอ้โหสุดยอดครับผมอัมฟ้านี่เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่น่าเล่นนะครับผมสำหรับผมคิดว่ามันน่าเล่นนะและยิ่งมี skill ที่มี power เยอะขนาดนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าเป็นอะไรที่แบบสุดสุดโคตรสุดเลยนะครับผมนะสุดจริงนะผมบอกเลยอัมฟ้าเนี่ยแล้วดูครับจอห์นสันขับรถเข้าไปชนใหญ่ครับ โอ้งัดไม่โดนครับเขาเรียกว่างัดเบ้าก็มาครับงานเบ้าก็มาครับผมตีป้อมหน่อยเพื่อนตีเลยโอ้โหแล้วดูครับทีมไม่มาครับคอร์ดไปไหนครับเพื่อนตีป้อมหน่อยเพื่อนตีป้อมหน่อยตีป้อมหน่อยมาดิมึงห้าวเหรอมึงสวยโอ้โหแต่ทีมเราตอนนี้คลิปไม่มีครับผมว่าไงดีเกนเจอร์ ทีมเรามาแยกย้ายไปหมดแล้วครับดูครับมันยังห่วงฟาร์มกันอยู่ครับทีมเราเนี่ยบ้าบอคอแตกงัดไปดิ1ดอกมาดิ2-1เข้าไปแล้วโอ้โหชิบหายแล้วผมโดนไทเกียวไหลแบบนี้งานงอกแล้วครับบ๊ายบายจ้าไปคุยกับลากมะม่วงกันเลยทีเดียวครับ ทีมเรามันห่วงฟาร์มครับผมมันไม่เน้นตีป้อมผมก็บอกอยู่นะครับว่ามันเน้นตีป้อมเนี่ยป้อมมันแตกไปกัน ป้อมมันแตกไปกันตั้งนานแล้วนะครับมันไม่เป็นเกมยื้อแบบนี้หรอกเอาจริงๆนะ แม่งเอ้ยแอบอยู่ข้างนี้แน่นอนเลยว่าลองงัดตียัดเข้าไปก่อนดีกว่ามั้งเพื่อนมาดิครับผมงัดไม่เจอ <laughs> เขาเรียกว่างานสุ่มนะจริงๆเวลาเล่นก็ต้องสุ่มแบบนี้แล้วเพื่อนๆดู ulti เรา cooldown เสร็จแล้วเนี่ยคือผมไม่ถึง6วิด้วยซ้ำนะครับสำหรับ skill ulti ผมเนี่ยถือว่าเร็วมากๆนะครับเพื่อนๆทำไปเล่นไปครับสำหรับฮีโร่อัมซ่านี่ cooldown เร็วเหลือเกินครับ ไม่สนแล้วกันครับขอป้อมกลางก่อนแล้วกันนะครับผมนะไม่งั้นเดี๋ยวสถานการณ์มันจะ พลิกมาผมบอกเลยว่าแย่นะครับผม1ดาวนี่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเราเก็บวันละ1ดาวนะครับเพื่อนๆถ้าเราเสีย1ดาวเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรจะ fail เลยนะแล้วดูครับผมไอตัวนี้วิ่งมาครับเหมือนวิ่งมาแล้วสู้ผมได้เอาจริงๆนะเหมือนแบบวิ่งมาแบบสับตีนแตกนะ โดดสวนตายห่าผมบอกให้ไอตัวเนี่ยคือตัวอัมฟ้าเนี่ยสามารถสู้กับบาลาสได้นะครับผมเวลาแบบเพื่อนๆเจอกับ บาลาสเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถใช้อัมฟ้าเนี่ยในการบวกได้นะครับแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะสู้ยังไม่ค่อยได้หรอกนะครับแต่มันจะไปสู้ได้ช่วงประมาณกลางๆเกมนะฮะเวลาเราเจอบาลาสเนี่ยก็ใช้อัมฟ้าในการแก้ทางก็ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าไอตัวนั้นมันดูดเลือดแรงก็จริงครับไอตัวอัมฟ้านี่ก็ดูดเลือดแรงเช่นกันครับแล้วก็ damage ก็ถือว่ามหาศาลอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่า skill มันมีการติด stack หรือสถานะพิเศษต่อเลือดศัตรูแบบตึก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 ด้วยนะครับผมมันเลยทำให้อัมฟ้าเนี่ยมีประสิทธิภาพมากมายครับแล้วไทเกียววิ่งใหม่อีกแล้วครับขอเอาไทเกียวก่อนแล้วครับโฟยไป1-2และเรียบร้อยเป็นบาร์มอนที่ได้ kill ไปครับโอ้โหไม่ได้หลอดเฉยครับงานงอกแล้วโอ้โหก็วินิเวียกระโดดอีกตายยกดงแล้วแบบนี้โอ้โหโอ้โหห้าวเหลือเกินห้าวเหลือเกินห้าวเหลือเกินโอเคสวยแล้วมาทำไมดีกวินแล้วกวินกระโดดไปครับผมบาร์มอนดูเหมือนจะไปดักด้านหน้าแล้วได้ kill หรือเปล่าสวยครับบาร์มอนได้ kill ไปครับแต่ว่าเราก็เสียหลอดเหมือนกันครับผม ไม่เป็นไรครับตอนนี้เหลือแค่เกนเจอร์ตัวคนเดียวเท่านั้นครับผมที่ยืนค้ำป้อมอยู่ครับส่วนคอร์ดน่าจะขึ้นไป def Lord ให้ครับ ไม่เป็นไรครับผมนะโอ้ไอตัวนี้มาอีกแล้วครับห้าวเหลือเกินดูครับประโดน1-2ของเราเข้าไปถือว่าเจ็บครับดูครับสะบัดเขาเรียกว่าสะบัดทิปมึงรู้จักสะบัดทิปและเรียบร้อยครับผมมาอีก1 kill ครับโอ้แต่คลิปเขาเกิดแบบโอ้โหเกิดเยอะมากครับเกิด3ทางพร้อมกันครับแล้วก็ตัวแบบตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับผมนะคลิปเราก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่เหมือนกันนะครับผมนะเป็น super super minion แล้วนะครับไม่สนแล้วขอตีป้อมก่อนแล้วกันครับตอนนี้ขอนก็กำลังไล่ตีหลอดอยู่ครับเราก็ตีป้อมเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหทีมมันไม่มีใครสนใจป้อมจริงๆนะครับจะเห็นสังเกตได้เลยนะครับว่าผมตีป้อมคนเดียวตลอดนะครับเพื่อนๆคือเราเน้นจบเร็วไงเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือมันลง rank ไงเพื่อนๆ MVP มันจะหนีไปไหนวะนะครับผมคนโหดขนาดนี้ โอเคครับผมก็สำหรับเกียร์อัมฟ้าเนี่ยนะผมก็ลองเอาเกียร์ผมไปลอง test กันดูได้นะครับรับรองได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ The Wolf eSports ของเราด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับผมผ่านลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับผมสำหรับระบบเติมเงินผ่าน Codashop นะฮะบ๊ายบาย